นอนป่วยหรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ดีนะมีที่หลบฝนให้อยู่เนี่ย เฮ้ย แกเดินไปนู่นแล้วอะ เดินหนีแล้วป่ะพี่ ผมบอกไม่ทำอะไรร่างกายนะยาย
พอดีไปไหนเขาอะ
แกจะพาไปไหนวะพี่
เฮ้ย
พี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมเมาส์เดินป่าล่าผีนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราจะมากระต๊อบท้ายไร่ ไร่ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ซึ่งมีคนเจอนะครับหญิงปริศนาเนี่ยอาศัยอยู่ท้ายไร่โดยที่ไม่ใช่เจ้าของไร่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับนะพี่ๆ FC ผมก็อยากจะเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเห็นหลายคนเนี่ยเจอกันเยอะมากนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นคนนะครับ
ใช่
ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพิสูจน์กับพี่เมาส์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคนะครับพี่ๆก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมกันเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยให้ผมกับพี่เมาส์ได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ ก็โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะแต่ผมกับพี่เมาส์เนี่ยจะทำการเดินเข้าไปด้านในกันเลยนะพี่เมาส์นะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับไป ก็ถ่ายไร่ชาวบ้านจะมีผูกพริกนะพี่ๆ
ใช่
แล้วก็กระต๊อบที่เขาว่าตรงนั้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่เจอใครนะ เห็นเขาเจอกันเยอะนะพี่เมาส์นะ
ใช่ เขาไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผี พวกผมก็ไม่มั่นใจนะ
ก็ตรงที่ผมเคยมาเจอนี่ไงผีพายไงพี่ เออใช่ด้วย พี่มาไหมเคยมายัง
พี่ไม่ได้มาเลย ไม่เคยมา
เอ้ยเออว่ะพี่ ใช่ไหม
ไม่
ป้าของนอนอยู่ป่ะ
เขาไม่สบายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ก็ลอง
ใช่คนเปล่าวะพี่ผมว่าน่าจะใช่นะ
ใช่ใช่
พี่ว่าไง นอนป่วยหรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ดีนะมีที่หลบฝนให้อยู่เนี่ย ก็ยังดี นะครับพี่ FC นะ ดูดินอนอยู่คนเดียว เอาไงดีพี่ พี่ลองเข้าไปคุยกับแกดูดิลองเข้าไปจับตัวแกดู
ป้าครับ ป้าครับ ป้าไม่สบายปะครับ ป้าครับ ป้ามานอนอะไรคนเดียวครับ สวัสดีครับ
เหมือนแกจะไม่สบายไหมพี่ ป้าครับ ฟังไทยออกเปล่า ใครใส่เบอร์เชียร์เพื่อ ไม่มั่นใจแล้วพี่เอ้ย พี่ FC ว่าเป็นคนหรือผีอะ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เรากลางวันนี้พี่ได้เคยมาบ้างยัง
ไม่เคยมาครับ
ถ้าเป็นคนเนี่ยเราก็ยังให้ความช่วยเหลือได้นะแต่ถ้าเป็นผีเนี่ยต้องปราบเลยใช่ไหมพี่
ใช่ เราไม่ปราบเราอาจจะให้เขาไปที่
แบบที่ไปเกิดไปผุดไปเกิดเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เราก็มีกิฟหนีบผมเขาไหมเนี่ยพี่ๆก็กระต๊อบที่แกอาศัยเนี่ย เต็มไปด้วยไอ อุจจาระจิ้งจกนะครับ เนี่ยแล้วตรงนี้ก็เป็นกิฟมัดผมของแกแกน่าจะอาศัยสักพักแล้วแหละ นะครับ แต่ว่าไม่รู้กินข้าวกินปลาอะไรมีต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบเลยนะ นะพี่นะ ก็ลมแรงน่ากลัวหนาวดีนะแกมีผ้าขาวม้าห่มตัวนะครับ ส่วนตรงที่แกอยู่เนี่ยจะติดห้วยด้านล่างนะ ผมคิดว่าถ้าแกหิวน้ำแกน่าจะลงไปเอาข้างล่างว่ะพี่
ไม่ใช่
เนอะ เนี่ยพี่ ไม่รู้ว่าเป็นป้า ที่ไหนมาอาศัยอยู่ตรงนี้ คนเดียวนะครับ ก็จะมีพวกถาดพริกปะ ก็มีสายยางดำไว้ ก็มีรอยก่อไฟของแกอยู่นะ นะพี่นะเจอไหม
เจอ
น่าจะเป็นคนหรือเปล่าพี่
อันนี้เราไม่มั่นใจ
เฮ้ย เฮ้ย แกเดินไปนู่นแล้วอะ เดินหนีแล้วป่ะพี่ ผมบอกไม่ทำอะไรร่างกายนะยาย ยายแกเดินไปนู่นว่ะพี่ น้ำแห้งมากเลยนะพี่ๆดูดิ ไปไหนแล้ววะพี่เมาส์ เฮ้ย ยายแกจะพาไปเดินไปไหนวะ เราจะลองเดินตามยายแกดูนะ เฮ้ย หายวะพี่ หายไปไหนอะ หายไปไหนวะ เฮ้ย อะไรตามตูดผมวะ ฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยายแกไปไหนวะพี่ พี่ว่ายายแกไปทางไหน
ไม่รู้คนเดินแบบนี้ก็หายไปเลย
เออ
เห็นต้นไม้
พี่
ลองเดินตามไหม
ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเดินตาม คนจรจัด เฮ้ย เฮ้ย มันเหมือนมีรอยตีนเหยียบตาม เฮ้ย เฮ้ย น่ะ พี่เจอยายแกไหม เฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ยแค่นี้ล็อก ยายแกจะเดินมาหาเรา ปีมาเลยไหมยายแกจะยอมคุยเหรอ ไปไหนครับ บ้านยายอยู่ไหน ยาย ยายครับ แกจะพาไปไหนวะพี่
อันนี้ไม่รู้กันเราต้องเดินตาม
เราจะเดินติดตูดแกอย่างนี้เลยเหรอ
ยายเดินโคตรไวอะ
เออ ยายครับ ยายแกจะไปไหนวะพี่ เฮ้ย เฮ้ย ตามไหม
เอาไง
ลองเดินตามดูดิ แกจะพาเขาไปไหนกันแน่ เฮ้ย มีโอ่งเก่าอ่ะพี่ เฮ้ย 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 ทำไมแกไปชิวจังวะ มันมีโอ่งเก่าๆอ่ะพี่ เฮ้ย มีบ้านด้วยเหรอพี่ เฮ้ย ไปดูดิ เนาะ เฮ้ย เอาไงดีวะ ไหนก็มาแล้ว เฮ้ยพี่ๆ เขาพามาบ้านร้างว่ะ มีเลขอะไรวะพี่เมาเนี่ย
ไม่รู้คืออะไร
เฮ้ยขนลุกว่ะ ดูดิพี่ๆ เต็มเลย นะ ลองเดินสำรวจด้วยกันดู เข้าไปดูไหม เฮ้ยพี่เมา มีข้าวของเครื่องเก่าอ่ะ ตรงนี้คือที่แขวนอะไรวะ พี่ลองเข้ามาดูดิ เนี่ย เนอะ
มีหมวกด้วย
ฮะ มีหมวก มีกี่ห้องวะ เฮ้ย แล้วเขาพามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดินตามมาโผล่นี่เฉยเลยพี่
เสียงอะไรหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เสียงเหมือนคนร้องไห้ เอาไงดี
ได้ยินปะ
ได้ยิน เสียงมันดังขึ้น
เฮ้ย เอาไงวะพี่เมา เข้าไปดิ ลองเข้าไปดู เพื่อเขาต้องการ เข้าไปเลย
กล้าเข้าไป
โอ้โห เข้ามา เข้ามาดิ ชัดเจน ฟังเสียงร้องพี่ ได้ยินปะ ชิบหายแล้วเรา นี่คืออะไรวะพี่ศาลนะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ออกไปดูอีกห้องหนึ่งดิผมเจออีกห้องหนึ่งนะ ใช่ปะ เข้าไปสำรวจดูดิพี่ เข้าไปเลย
มีโอ่งอะ
ดูดิพี่ เข้ามาดูดิพี่เมา มีเชือกมีลูกเต็มเลยมาดูดิ นะ ไม่รู้มันล้างได้ไงสภาพก็ดี
ไม่รู้ว่าคือห้องอะไรนะครับ
สภาพก็ดีอยู่นะพี่นะ
ใช่
ล้างได้ไงวะ ลอง โปรดใช้วิจารณญาณเอานะพี่ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือผี เฮ้ย พี่เมา
อะไร
เจอมันศาลาเก่าเลยอะ เราไปดูหน่อยไหม ไปดิ ลองไปเดินไปดูหน่อยนะพี่เมานะ ไหนๆก็ยอมเสียเวลามาแล้วอะ แต่มันคือศาลาอะไรวะ แต่เขาคือใครอยู่ๆพาเราเดินมาขนาดเนี้ย เฮ้ย พี่เมา
เฮ้ย
พี่
ผมเป็นไว้แท้
ประเด็นคือไม่มีไฟฉาย มันนั่งรอในนี้เลยอะ นี่ ก็ดูกันเอาเองนะ เนี่ย ยายครับ ยายคือใครกันแน่ครับ เอาไงดีวะพี่ แกมานั่งรอเราหรือเปล่าวะ ฮะ เพื่อนครับ เรียกลองเลยครับ เพื่อนครับ เฮ้ย แกเดินลงแล้วอ่ะพี่ แกจะไปไหนวะ จะพาเราเดินไปไหนอีกอะ
อันนี้ก็ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ย นี่ยายแกจะไปเดินไหนพาพวกผมเดินไปแบบมาเจอแบบตรงนี้เลยอ่ะพี่ คิดเอาดิ แล้วพี่เมาเนอะ
ใช่ พอเดินเข้าบ้านร้างมากเลย
อืม ยายแกคือใครกันแน่วะพี่
เขาไม่ยอมคุยด้วยแล้วไม่ยอมไม่เห็นหน้าด้วยนะ
ใช่ครับ ผมยังไม่เคยมาเจอตรงนี้เลยนะ จนยายแกพามาเนี่ย ผมพูดจริงนะพี่เมาผมยังไม่เคยมาที่นี่เลยอะ เอ้าเฮ้ยนึกว่าหายแล้ว ลองเดินตามดูพี่ เฮ้ย เฮ้ย ไวจังวะพี่เมา เฮ้ย ยายแกเดินไวจังวะ ฮะพี่
แต่ไม่มีไฟแต่เดินโคตรไวอะ
เออ ผมยังต้องใช้ไฟเลยพี่ น่ากลัวอยู่นะ เฮ้ย รู้สึกเหมือนมีอะไรเดินตามมาพี่ ผมพูดจริงนะ ยายแกไปนู่นแล้ว หายไปไหนเหรอวะ ผมไม่น่าใช้ไฟไปทางอื่นเลย หายไปทางไหนแล้ววะพี่ เฮ้ย หายไปไหนวะ ตรงกระต๊อบมีไหม ตรงกระต๊อบก็ไม่มีนะพี่ ตรงกระต๊อบก็ไม่มีนะพี่ เฮ้ย หายไปไหนวะ หาพี่เมาส์ ยายแกเดินมาทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอะ ฮะ ได้ยินไหม เฮ้ย เฮ้ย พี่ได้ยินปะ
ลมโคตรแรง
ไฟฉายนี่ก็เป็นไรวะ ไปดิ ไปเราลอง เดินออกไปดีกว่า ยายแกไปไหนก็ไม่รู้
ไปดูนะ พูดอะไร อาจจะ โอ้โหเดินตามไม่ทันเลย
ยายแกคือใครกันแน่วะ อุ้ย เฮ้ย ใช่เหรอพี่เมาส์ ว่าไม่ใช่ละมั้ง ฮะ เมื่อกี้ก็พาเราเดินไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
เข้าไปในต้นไม้ใหญ่แล้วก็หายเลย
เป็นลมแรงด้วย
ลองไปดูดิ เฮ้ย แล้ว
แต่ก็ไม่หาย
ถ้าแกหายเข้าไปในต้นไม้ใหญ่นี่ไม่ใช่เลยนะ ผมไม่เดินตามแล้วนะพี่ๆ เหนื่อยแล้วอ่ะ ยายแกไปแล้วอ่ะพี่ ผมว่าอีกสักพักอ่ะไม่แน่ตอนเช้ายายอาจจะกลับมานอนนี่ก็ได้ ตอนนี้ยายแกไปนู่นแล้วอ่ะพี่ พี่เดินตามอยู่ไหม
เดินแล้ว
เหนื่อย
ยายพาเดินโคตรไกลเลย แล้วยายเดินไวมากแล้วครับ
ยายขึ้นไปต่อแล้วนะพี่
เอาไงดี
ผมไม่ไหวแล้วพี่ เราถอนกำลังก่อน โอเคพี่ๆไปเจอกันข้างนอกดีกว่า ไป ไม่ไหวแล้ว ก็ตอนนี้นะครับผมกับพี่เมาส์เนี่ยได้เดินทางออกมายังนอกข้างนอกแล้ว ไม่รู้ว่าคือชาวบ้านว่าเป็นใครหรือว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีที่อยู่เนี่ยพาเราเดินไปยังสถานที่ร้างมากมาย เลยนะครับพี่ๆ ก็เราก็ไม่มั่นใจเลยนะพี่เมาส์นะ
ใช่ครับ
แล้วสถานที่นั้นนะผมไม่เคยไปด้วยนะ
ผมก็ไม่เคยไป
แล้วก็เพิ่งเคยเจอครั้งแรกด้วยนะพี่ๆโคตรหลอนเลยอ่ะศาลานี้คืออย่างร้างเลยอ่ะพี่ๆ
ใช่ครับผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน
แล้วแกขึ้นไปนั่งรอที่ศาลาเลยนะ โหขนลุกเลยอ่ะ ก็โอเคพี่ๆ เดี๋ยวตอนเช้าเราอาจจะกลับมาดูว่าเป็นคนหรือเป็นผีนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้นะผมกับพี่เมาขออนุญาตเดินทางออกจากนอกพื้นที่ก่อนนะครับ
ครับ
ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเนี่ย ให้ผมและพี่เมามีกำลังใจในการถ่ายคลิปนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ